สวัสดีครับ เราจะมาเปิดคดีสุดสะเทือนขวัญฆาตกรหญิงใจอำมหิต ที่ฆ่าตัดคอสามีก่อนถลกหนังต้มอาหารให้ลูกกินนะครับ วันนี้จะเป็นไงเชิญรับชม หากคุณกำลังคิดว่าเพศหญิงคือเพศที่อ่อนแอ น่าทนุถนอมเอาใจใส่ ก็ขอให้คิดใหม่ได้ เพราะยังมีผู้หญิงบางคนที่น่ากลัวเหลือรับประทาน จนได้ชื่อว่าเป็นฆาตกรที่น่ากลัวที่สุดในประวัติศาสตร์อาชญากรรมของออสเตรเลีย วันนี้ผมขอนำเสนอเรื่องราวของเธอได้รับชมกัน ฆาตกรหญิงสุดโฉด รายนี้มีชื่อว่า KatherineMaryKnight เป็นฆาตกรหญิงคนแรกในประวัติศาสตร์ประเทศออสเตรเลีย ที่ถูกศาลสั่งจำคุกตลอดชีวิตโดยไม่มีการลดโทษใดๆทั้งสิ้น หลังจากก่อเหตุฆาตกรรมจอห์นไพรซ์สามีคนที่ 4 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี 2000 ด้วยวิธีสุดโหดเหี้ยมเกินบรรยาย ในวัยเด็กของแคทเธอรีนเต็มไปด้วยความสับสนอลหม่าน เนื่องจากครอบครัวของเธอเต็มไปด้วยความรุนแรง ทั้งการใช้กำลังทางร่างกายและเซ็กส์ แคทเธอรีนกลายเป็นเด็กเก็บตัวไม่มีมนุษยสัมพันธ์และควบคุมตัวเองไม่เก่ง เธอออกจากโรงเรียนเมื่ออายุ 15 ปี ด้วยความรู้ทางด้านอ่านและเขียน ที่มีเท่ากับหางอึ่ง จึงต้องไปสมัครงานเป็นคนงานโรงงานเย็บผ้า หลังจากนั้น 1 ปีถัดมา เธอก็ได้พบงานในฝัน งานที่ว่าก็คืองานฆ่าชำแหละสัตว์นั่นเอง แคทเธอรีนชอบกลิ่นคาวเลือด เสียงร้องโหยหวนและคมมีด เธอทำงานได้ดีมากจนนายจ้างนั้นเลื่อนตำแหน่งพร้อมมอบชุดมีดคู่ใจให้แคทเธอรีน เธอชอบมันมากจนถึงขนาดเอามาแขวนไว้ที่หัวเตียง โดยเธอบอกว่าเอามาวางไว้ตรงนี้ จะได้หยิบใช้ได้สะดวกในเวลาที่ฉันต้องการใช้มัน เมื่อเวลาล่วงเลยผ่านไปจนแคทเธอรีนมีอายุได้ 18 ปี เธอพบรักและแต่งงานกับเดวิด เคนเลต เพื่อนร่วมงานซึ่งเป็นคนขับรถในปี 1974 เล่ากันว่าในคืนส่งตัวเข้าหอแคทเธอรีนพยายามรัดคอสามี เพราะเขาพลอยหลับไปทั้งๆที่เพิ่งร่วมรักกันแค่ 3 หน ชีวิตคู่ของแคทเธอรีนเต็มไปด้วยความล้มเหลว เพราะเธอเป็นคนอารมณ์ร้อนวู่วามหยาบคายและชอบใช้กำลัง แคทเธอรีนมักเผาเสื้อผ้าด่าทอ และใช้กระทะตีเข้าที่หัวของสามีหากไม่พอใจเรื่องอะไรก็ตาม จนสุดท้ายก็ต้องหย่าร้างกันไป เช่นเดียวกับสามีคนที่ 2 และ 3 ซึ่งแต่ละคนขอโบกมือลาแคทเธอรีนหลังพบว่าเธอเป็นคนรุนแรงมากแค่ไหน ขนาดผู้ชายยังทนเธอไม่ได้ ส่วนเหยื่อฆาตกรรมของเธอคือสามีคนที่ 4 มีชื่อว่าจอห์นไพรซ์ เป็นพ่อม่ายลูกสามในขณะที่แคทเธอรีนเองเป็นแม่ม่ายลูกสี่ ทั้งคู่แต่งงานกันในปี 1998 ขณะนั้นแคทเธอรีนมีอายุได้ถึง 38 ปีแล้ว ไม่นานนักจอห์นก็ได้รู้ถึงอารมณ์รุนแรงของแคทเธอรีน เธอใช้มีดแทงที่หน้าอกของเขาระหว่างทะเลาะกันในห้องครัว และในตอนนั้นเองจอห์นก็เริ่มคิดจะแยกทางกับแคทเธอรีน ในคืนวันที่ 29 กุมภาพันธ์ปี 2000 จอห์นลางานเพื่อสะสางปัญหากับแคทเธอรีน ขณะนั้นแคทเธอรีนส่งลูกๆไปนอนที่บ้านของเพื่อน และเธอก็ไปบ้านของจอห์นในเวลา 23 นาฬิกา ทั้งคู่มีเซ็กกันก่อนที่จอห์นจะพลอยหลับไป และจากนั้นแคทเธอรีนก็ลงมือทำสิ่งที่โหดเหี้ยมที่สุดเท่าที่มนุษย์คนหนึ่งจะกล้าทำได้ เช้าวันที่ 1 มีนาปี 2000 เพื่อนบ้านและเพื่อนที่ทำงานของจอห์นรู้สึกผิดสังเกต จึงไปเคาะหน้าต่างห้องนอนเพื่อปลุกเขา แต่เมื่อสังเกตรอยเลือดบนประตูหน้าบ้าน ก็รีบแจ้งตำรวจในทันที เวลา 8 นาฬิกา ตำรวจมาที่บ้านของจอห์นพังประตูและบุกเข้าไปค้นที่เกิดเหตุ พวกเขาพบว่าแคทเธอรีนนอนกรนเสียงดังในสภาพหมดสติบนเตียง ตำรวจจึงนำตัวเธอส่งโรงพยาบาลทันที เมื่อตำรวจค้นบ้านอย่างละเอียดก็ต้องพบเรื่องสุดสยองขวัญสั่นประสาท เมื่อพวกเขาพบว่าจอห์นกลายเป็นเศษเนื้อที่ดูไม่ต่างอะไรจากสัตว์ที่ถูกชำแหละ ศพของเขาไร้ศีรษะ ชิ้นส่วนต่างๆกระจัดกระจายไปทั่วบริเวณบ้าน หนังถูกถลกออกจนเกลี้ยง เลือดสาดกระจายนองเต็มพื้นและผนัง ที่ห้องครัว ตำรวจพบว่ามีการตั้งอุ่นหม้อไอน้ำเอาไว้ราวกับเตรียมเป็นอาหารเช้า พวกเขาพบศีรษะของจอห์นในน้ำถูกต้มจนเปื่อยยุ่ยไปพร้อมๆกับผักเครื่องเคียง มันฝรั่ง ฟักทอง บวบ กะหล่ำปี และเนื้ออีก2ชิ้นที่โต๊ะรับประทานอาหาร ตำรวจพบกระดาษโน้ตแปะอยู่บนจานเขียนว่าแบ็กกี้และโจนาธาน ซึ่งเป็นชื่อลูกๆของจอห์น ทำให้เชื่อว่าแคทเธอรีนเตรียมเมนูพิเศษนี้เอาไว้ให้ลูกของเขากิน ผลชันสูตรพลิกศพพบว่าจอห์นถูกแทงด้วยมีดทำครัวถึง 37 แผล ทั้งด้านหน้าและด้านหลังและหน้าอก จนเลือดท่วม อวัยวะภายในสำคัญหลายแห่งเสียหาย จากนั้นแคทเธอรีนปิดชีวิตของเขาที่ห้องนั่งเล่น ถลกหนังเขาเหมือนเป็นปศุสัตว์ แล่เนื้อเป็นชิ้นเอาไปกองไว้ตามจุดต่างๆในบ้าน ก่อนจะตัดศีรษะและนำไปตุ๋นน้ำเป็นมื้อเช้า โชคดีที่ตำรวจพบสิ่งเหล่านี้ก่อนที่เด็กๆจะกลับมาจากโรงเรียน แคทเธอรีนปฏิเสธเสียงแข็งว่าเธอไม่ได้เป็นคนทำ เธออ้างว่าเธอจำอะไรไม่ได้แม้แต่น้อยเลย แต่จากการตรวจสอบกล้องวงจรปิดพบว่าเธอเดินไปกดเงินจากบัตร ATM ของจอห์นเป็นจำนวนเงินถึง 1,000 เหรียญ หลักฐานสำคัญนำไปสู่การจับกุมแคทเธอรีนได้ในที่สุดนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้ว หากไม่นับอารมณ์ร้ายของแคทเธอรีน เธอถือว่าเป็นแม่บ้านที่ดีคนหนึ่ง ทำอาหารอร่อย งานเย็บปักถักร้อยก็ทำได้ดี แต่ข้อดีเหล่านี้ก็ไม่เพียงพอที่จะทำให้เดวิดทนอยู่กับเธอได้ เดวิดจึงตัดสินใจแยกทางกับเธอ หลังจากที่เดวิดเลิกรากับเธอไป แคทเธอรีนก็เกิดภาวะซึมเศร้าหลังคลอดอย่างรุนแรง เธอระบายความเครียดที่ถูกสามีทิ้งด้วยการนำเอามาริซาลูกสาวของเธอวัยเพียง 2 เดือนเท่านั้นไปวางทิ้งไว้บนรางรถไฟ เพื่อหวังให้รถไฟทับ แต่โชคดีของหนูน้อย เพราะมีคนพบเสียก่อน และช่วยทารกได้อย่างปลอดภัย ชนิดที่เรียกว่าห่างเพียงไม่กี่นาทีก่อนที่รถไฟจะแล่นผ่านไป เธอถูกจับกุมและถูกส่งเข้าโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการทางจิตระยะหนึ่ง ในเวลาต่อมาเดวิดก็กลับมาคืนดีกับเธออีกครั้ง และให้กำเนิดบุตรสาวอีกคนหนึ่งชื่อว่านาตาชาในปีคศ 1980 ก่อนที่จะหย่าร้างกันในเวลาต่อมา ในปี 1988 นั้น แคทเธอรีนได้แต่งงานอีกครั้งกับสามีคนที่สอง เดวิดชอนเดอร์ ชาวเมืองแร่ อายุเพียง 38 ปี เธอหอบลูกสาวทั้งสองคนมาอยู่ด้วยกัน แต่หลังจากนั้นไม่กี่ปีสามีใหม่ของเธอก็เริ่มรู้ถึงฤทธิ์ความโหดร้ายและความหึงหวงอย่างแรงของเธอ เธอเชือดคอลูกสุนัขวัยเพียง 2 เดือนของเขา เพื่อเป็นตัวอย่างที่ว่าหากเขานอกใจเธอ เขาจะพบจุดจบเช่นไร นอกจากนี้เธอยังทำร้ายร่างกายของเขาหลายต่อหลายครั้ง และมีอยู่ครั้งหนึ่งใช้กระทะตีศีรษะของเขาอย่างรุนแรงจนสลบไป เวลาต่อมาเธอได้คลอดลูกคนที่ 3 กับสามีใหม่ของเธอชื่อว่าซาร่า แต่ความสัมพันธ์ของเธอทั้งคู่ก็ไม่ได้ดีขึ้นเลย และความอดทนของสามีเธอก็หมดลง จนแตกหักกันในที่สุด เมื่อแคทเธอรีนทุบรถของเขาและไล่แทงเขาด้วยกรรไกรจนแทบเอาชีวิตไม่รอด ทำให้เขาต้องหนีออกจากบ้านชั่วคราว และเมื่อกลับมาพบว่าภรรยาของเขานั้นทำกรรไกรตัดผ้าของเขาเรี่ยราดบนพื้นบ้าน ทำให้เขารู้สึกหวาดกลัวในความไม่ปกติของเธอ และขอหย่าจากกันในที่สุด ปีคศ 1990 แคทเธอรีนแต่งงานครั้งที่ 3 กับจอห์น ชิลลิงเวิร์ส อ่านผิดขออภัยนะครับ ซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานของเธออายุ 43 ปี และมีลูกชายด้วยกัน 1 คนชื่ออีริก อย่างไรก็ตาม 3 ปีต่อมา ความสัมพันธ์ของทั้งสองก็สิ้นสุด เนื่องจากจอห์นทนอารมณ์โมโหร้ายของเธอไม่ไหว เป็นอันสิ้นสุดการเดินทางแห่งรักของสามีคนที่ 3 ของเธอ และคนที่ 4 ผมก็เพิ่งเล่าไปก่อนหน้านี้ครับ ผมมาเล่า 3 คนก่อนหน้าที่จะมาเจอคนที่ 4 ก็คือจอห์นไพรซ์ หลังจากการทำชันสูตรศพตำรวจก็สามารถลำดับเหตุการณ์ฆาตกรรมได้ดังนี้ หลังจากคืนนั้นที่จอห์นพลอยหลับไป เธอออกไปหยิบมีดพร้อมกับเข้ามากระโดดขึ้นคร่อมจอห์นและใช้มีดแล่เนื้อแทงเขาจนถึงแก่ความตาย เขาถูกแทงอย่างน้อย 37 ครั้ง ทั้งหน้าและหลัง หน้าอกจนเลือดท่วม หลายแผลแทงถูกอวัยวะที่สำคัญหลายแห่ง จากนั้นหลักฐานเลือดพบว่าจอห์นตื่นขึ้นมาเพื่อที่จะไปเปิดไฟ และพยายามหนีเธอออกจากประตูหน้าบ้าน แต่ไม่สามารถหนีพ้น และถูกลากไปฆ่าที่ห้องนั่งเล่น ถลกหนังเขาแบบที่เราเห็นกันในโรงฆ่าสัตว์ แล้วแขวนหนังที่ถลกแล้ว ไว้กับประตูห้องนั่งเล่น และจัดเตรียมชิ้นส่วนอื่นเพื่อทำอาหาร หลังจากแคทเธอรีนสังหารจอห์นแล้ว เธอขับรถเพื่อไปถอนเงินสดกว่า 1,000 ดอลลาร์จากบัญชีในตู้ ATM และกลับบ้านกินกาแฟสูบบุหรี่ และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น นอกจากนี้ยังพบว่าเธอพยายามจะกินเนื้อของจอห์นด้วยแต่รสชาติไม่ได้ เธอเลยตัดสินใจทิ้งมัน และหวังว่าจะเก็บไว้ให้สุนัขในบ้านกิน แล่เนื้อเองแล้วไม่กินเองวะ การพิจารณาคดีของแคทเธอรีนเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 21 กุมภาพันธ์ ปีคศ 2001 เจ้าตัวยังยืนกรานว่าไม่ได้ทำและจำเรื่องที่เกิดขึ้นไม่ได้เลย แต่จากการตรวจสภาพจิตใจจากจิตแพทย์ 5 ราย พบว่าเธอผิดปกติทางจิตอย่างไม่ต้องสงสัย ผู้พิพากษาแบร์รี่โอคีฟพิพากษาตัดสินให้จำคุกแคทเธอรีนไนท์ตลอดชีวิตโดยไม่มีการลดหย่อนผ่อนโทษ ผู้พิพากษาแถลงว่าจำเลยฆ่าคนตายโดยมีการเตรียมไว้ล่วงหน้า และยังดูมีความสุขดีแม้เพิ่งก่อเหตุสะเทือนขวัญ นอกจากนี้ยังมีสติรู้ทุกอย่างที่ตนได้ทำไป ทำด้วยความตั้งใจ ทราบถึงผลที่ตามมา และยังใช้ความชำนาญของตัวเองในการฆ่าคนด้วย ปัจจุบันแคทเธอรีนไนท์มีอายุ 64 ปี ถูกจำคุกในทัณฑสถานหญิงในรัฐนิวเซาท์เวลส์ประเทศออสเตรเลีย ด้วยโทษจำคุกตลอดชีวิต มีการบ่งบอกว่าอาการทางจิตของเธอนั้นไม่มีทางที่จะรักษาหายได้ และหากปล่อยเธอไปอาจจะมีแนวโน้มการก่อคดีสะเทือนขวัญได้อีกครั้ง จบกันไปแล้วนะครับ เรื่องราวที่ผมเล่าแคทเธอรีนไนท์เป็นคนแรกเป็นผู้หญิงคนแรกในออสเตรเลียที่ก่ออาชญากรรมสุดโหดขนาดนี้ ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับ เขาฆ่าสามีของเธอ แล่เนื้อตัดศีรษะ จะเอามาทำอาหารให้ลูกกิน คือจิตเขามันไม่มีแล้วอ่ะ จิตหลุดโลก รับชมเป็นยังไงบ้างครับ ถ้ามีความคิดเห็นอะไรเพิ่มเติม หรือว่าผมเล่าเรื่องราวผิดเพี้ยนไปก็คอมเมนต์กันได้นะครับ ตอนนี้สวัสดีครับ
Area. There's a pot on the stove. I think I might have even said to Scotty, I'll give you one guess where the head is.
The scene is beginning to resemble that of a horror film. Yet amidst the carnage, the police uncover what appear to be elements of normal domestic life.
On the table there was a couple of plates that had meals already prepared and vegetables and meat cooked sitting there.